เรียนไปแล้วเมื่อวาน อันนี้อะไร anterior cerebral artery เมื่อวานไงเนาะ ACA เนาะอ่ะคราวนี้วันนี้ที่เราเรียนอ่ะ มันแหกไปด้วยนะเนี่ยปกติตำแหน่งที่เราจะเห็นเราต้อง locate ด้านหน้าก่อน เนื่องจากทารา dien อ่ะมันเป็น deep deep nucleus ใช่ไหมอยู่ตรงกลางพอดีอ่ะอยู่ตรงกลางของ cortical เนี่ย อย่างแรกผมต้อง locate ให้ได้ก่อนหนูต้อง locate ให้ได้ก่อนเออไหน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 อันนี้ อันนี้อันนี้ โอเค อ่ะ ได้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  pituitary หายไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบางทีมันอยู่ในนี้ โอเค อ่ะ อันนี้น่าจะได้ ขอบหน้า anterior ปะมี anterior เนาะ เพราะมันเป็น frontal pole occipital pole ดูดีๆนะ อันนี้ท้องที่เพื่อนบอกในด้านหน้า ด้านนี้พรท้องอยู่ด้านหน้า คราวนี้พอเราได้ด้านหน้าเสร็จ ถัดต่อลงมาจาก anterior commissure เป็น lamina terminalis lamina terminalis
ลามิน่า
เปิดไคลครับ
อ่ะยาวลงมาเป็น optic อ่ะเพื่อนบอกแล้ว
ฟังก่อนฟังก่อน
optic chiasm โอเค ถัดเข้ามา อันนี้ mammillary body เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เห็นมันบวมอยู่ปะมันบวมอยู่เนี่ย มันมันมันบวมอยู่เนี่ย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 
อ๋อ
เออ
บวมบวมเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด
โอ
มันเหมือนเปื่อยแล้ว
ใช่ อ่ะ ถ้าเราดูในนี้ อ่ะ นี่ mammillary body เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่นี่ เออ อยู่นี่ อยู่นี่ ถูกแล้ว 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 อยู่นี่
เออ
โอเค อ่ะ ต่อไป เห็นร่องนี้ปะ hypothalamic sulcus
ครับผม
อ่า
อ่ะ มาข้างหลังแล้ว โอ้ ข้างหลังมันหายไปอ่ะ ข้างหลัง ปกติมันจะมีอะไร pineal ปะ
Pineal
เออ
pineal gland
Epithalamus
pineal gland กับ posterior
pineal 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 pineal
อ๋อ pineal gland ที่หายไป
pineal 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 ปกติ pineal
pineal gland ที่หายไป
แต่หายไป
หายไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้แล้วอะ
ตำแหน่ง pineal gland ที่หายไป
เอ่อ mammillary body ซึ่งก็ไม่ค่อยสวยแล้วก็เออสีชมพูที่เป็นเส้นเป็นร่องคือ
ใช่ โอเค อ่ะ
อืม
subthalamic sulcus
ด้านนี้เป็น
สีชมพูอ่อน
habenular commissure
ชมพูเข้ม
ไหน posterior
ชมพูเข้มเป็น subthalamic
โอ้โอ้
sulcus ชมพูอ่อนเนี่ยเป็น mammillary body
habenula habenula เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเทียบกับนี้เนาะ
ที่เปื่อย
stria medullary thalami ไอ้นี้ลองนี้
Habenula
habenula commissure posterior ก็หายเนี่ย posterior comm เนี่ย
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ตายแล้วดิบมาผิดโหลแน่
เนาะ
ลงไม่ดี
มันมันมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ไปขโมยโหลอื่นมาได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกอันนี้โหลโหลเลขสี่
อันนี้โหลเรานี่แหละ
โหลเราโหลสี่
เราปะ
ไอ้นี่หาย
อย่าเลย
ก็เลยหาย
Posterior ไม่ได้แล้วอะอาจารย์ก็พยายามเหลือเกิน
เฮ้ยเราอยู่กลุ่มอะไรอะ
กลุ่มสี่
อ้าวเขาเอาของกลุ่มเจ็ดมาไม่เป็นไรมั้ง
เออเหรอ อันนี้
อ๋อไม่ใช่
หมายหมายถึง
กลุ่มเจ็ด อ๋อ
หนูเอามาผิด
โอเค อันนี้ตรงกลางเลย interthalamic adhesion อะ อะไรอีก มา มา เราได้ locate แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เริ่มแล้ว
เชื่อมระหว่าง
interventricular foramen
อันนี้คือ interthalamic
adhesion เออ นี่ไงไอ้ตรงกลางเนี่ย
เขียวตรงกลาง
นี่อะ foramen of Monro interventricular foramen จาก third ventricle เออ ออกมาตรง third โอเค อะ septum pellucidum อีแผ่นแผ่นนี้เนาะแผ่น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 
เป็นแผ่น
แผ่นแผ่นไม่ได้ละ
ที่ขาดขาดแหว่งแหว่ง
เออ แผ่นแผ่นเออโอเค อะแผ่นแผ่นต่อไปเป็น เออ อะไร corpus callosum เอาไว้หมด ros
Rostrum genu body
rostrum genu
splenium
สีจุ
เมื่อวานทำไมไม่ออกเมื่อวานเอามาออกวันนี้แน่เลย
body
ทำไมอะทำไมถึงจะออกวันนี้อีกอะ
เนียม โอเค
ไปดูกันน่าจะออกอยู่นะ
อะ มาเราได้ locate แล้ว
วันเห็นชัดฮาเบน
อะ มา thalamus thalamus
อันนี้คือเมื่อกี้คือปักอะไร
เข็มนัวสุด
อันนี้อาจารย์ปัก
ไปหมด
dien เราจะ locate ตำแหน่งของ
อ๋อ
diencephalon
ไดเอ็น
อะ diencephalon
เริ่มเริ่มจาก
เราเริ่มจากด้านหน้า เอาเอาอะไรดีมันคนละ plane กันยากหน่อย เอาหนังเอาหนังสือก่อนแล้วกัน ทางด้านหน้าฝั่งนี้เนาะในหนังสือเนาะในเทคเนาะด้านหน้าด้านหน้าเราจะเริ่มจากตำแหน่งของข้างล่างตรงนี้
อืม
mammillary body
ไม่ไม่ไม่
ชัดอยู่ชัดอยู่
ซึ่งอันนี้ก็คือตรงไหน
Mammillary body ของเราเป็นสีชมพูนี้
ถึงก็ต้องใช้
อ๋อ
อะ mammillary นี้สีชมพูนี้
ค่ะ
ถัดมาถัดมาถัดมามันจะเป็น optic nerve ไง มันจะเป็น optic chiasm ก็คือเขียวนี้
ด้านด้านหลังเขียว
โอเค ย้อนขึ้นมา lamina terminalis ก็คือสีนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวสัตว์อาจารย์ปักไม่โดนนะเนี่ย
Lamina terminalis
อะ แล้วก็ anterior commissure ก็คือสีแดงเข้ม อะไอ้นี่ขอบหน้าได้แล้ว ต่อไปเราเห็นอีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยเนี่ยเนี่ย fornix ของเรามันทะลุว่าตรงเนี้ยมันหายไปอะ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่เคยมี fornix อยู่
แต่มันเจอ มันเจอแค่ขอบนี้
ค่ะ
stria medullaris thalami ก็คือสีนี้
อ่า medullary thalami
ส่วนร่องตรงนี้ร่องนี้ร่องนี้ร่องนี้ เป็นแนวนะ มันอยู่ด้านล่าง hypothalamic sulcus
เราคัด
ลองลอง
นี่ไง นี่ไง นี่ไงร่องเนี้ยร่องเนี้ยร่องแนวแนวแนวมันเป็นแนว
อ๋อ โอเค
เป็น canal
hypothalamic sulcus
โอเค อะ เรามาได้นี่ละ เราจะมาข้างหลังละตำแหน่งข้างหลังตรงนี้เป็น posterior comm posterior comm อันนี้
อืม
นี่ไง ไม่สวยเท่าไหร่ posterior comm อะ ต่อไปเป็น pineal ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว
pineal gland ที่หายไป
pineal gland หายไป posterior comm pineal habenula posterior comm pineal habenula สีชมพู เอ้ย ไม่ใช่
Trabecular
สีอะไรอะ
สี
สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า
Trabecular
พาเมดูล่า.
อยู่ในอะไรนะ
ทาเบคูล่า
นี่ไง EP EP โอเค อ่ะ นี่ได้แล้วเนาะ ต่อไปไอ้นี่ก็ของเก่าพูดไปแล้ว striamedullary thalami โอเค คราวนี้
ชื่อแย่มาก
มันจะแบ่งตำแหน่ง
สไตอา
ปิดแล้วนะถอดอาจารย์จะดึงออกแล้วนะ
นะคะ